ห้องเรียนออนไลน์ฟรีสำหรับชาว Youpiker ทุกท่าน เข้าเรียนรู้ได้ฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สายไหนก็เรียนรู้ได้ สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊ก ภิรมย์นะครับ ก็วันนี้เนี่ยนะครับก็จะมีนะครับเทคนิคแล้วกันนะครับ แล้วก็เครื่องมือมาฝากให้กับเพื่อนๆชาว Youpik ทุกท่านเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มีหลายท่านทักทายเข้ามา ก็คือสมัครอัปเกรดแล้วเป็น Youpiker แล้วสมัครกับใครก็ไม่รู้ เอ่อเลิกทำไปแล้วถามแล้วก็ไม่รู้เรื่องนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าแล้วคุณอัปเกรดไปได้ยังไง <laughs> ไม่รู้ว่าดูวิธีการอัปเกรดอย่างไหน อาจจะเรียนรู้จากวิธีการอัปเกรดจากวิดีโอของผมหรือเปล่า หรือว่าจากกูรูท่านอื่นนะครับอ่ะทีนี้มาดูกันว่าแล้วเราจะเข้าไปเรียนรู้ ห้องเรียนออนไลน์ Youpik ที่ผมว่านี้ยังไงนะครับ วิธีการที่เราจะเข้าไปก็คือนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยเปิด YouTube เข้ามาแล้วล็อกอินด้วยนะครับ ล็อกอินเสร็จแล้วให้กดคำว่า ให้ search คำว่านายตุ๊กสอนออนไลน์มืออาชีพแบบนี้นะครับ กด search ลงไปพอกด search เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเจอช่องผมแบบนี้นะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆช่วย กดไลค์ให้นิดนึงครับ เพื่อ เป็นกำลังใจ นะครับ อ่า เพื่อเป็นกำลังใจ เสร็จแล้วก็เข้าไปที่ช่องของผมนะครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ยก็กดกดปิดตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่งั้นวิดีโอมันจะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ มันจะวิ่งไปเรื่อยๆ ต้องบอกก่อนว่าในในเนี้ยนะครับผมผมจะสอนเอาไว้หลายหลายอันมากนะ เพราะว่าผมก็ คือ สอนเกี่ยวกับเรื่องของการทำออนไลน์แล้วอันไหนที่เรารู้ว่าเรารู้สึกว่ามันดีเราก็เอามาสอน อย่างเช่นการขายของใน Shopee Lazada เครื่องมือต่างๆที่ทำไม่ว่าจะหรือว่าการหารายได้จากจากแอปพลิเคชันอื่นๆที่มันน่าสนใจ เราก็จะเอามาสอนนะครับอ่ะทีนี้ไม่ต้องมาสนใจอะไรเลย ให้เราลงมาดูตรงนี้เลยนะครับ ให้เรามาคลิกตรงคำว่า นี่เลย นะครับ youpik by Lazada ที่ผมวงแดงๆตรงนี้นะครับ ในนี้เนี่ยจะมีวิดีโออยู่ด้วยกันทั้งหมด นะครับ จะมีวิดีโออยู่ด้วยกันทั้งหมด อ่ะ เนี่ยนะครับ ก็จะมีค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพื่อนๆก็ลองมานั่งไล่ดูรูปภาพก่อน ว่ารูปภาพ ชื่อหรือว่าอะไรเนี่ยมันน่าสนใจอะไร อันไหนที่มีความรู้สึกว่าเราไม่รู้เลยนะเรายังไม่รู้เนี่ยนะครับ ผมแนะนำให้คุณเปิดเข้าไปดู แต่ว่า บางท่านเนี่ยจะแชร์วิดีโอนี้ออกไปเพราะว่าเริ่มมีทีมงานแล้วอยากจะสอน คนไหนที่อัปเกรดเป็น Youpiker หมดแล้วทุกทอ่าทุกทุกคนเลย ถ้าคนไหนอัปเกรดเป็น Youpiker แล้ว ผมแนะนำให้แชร์วิดีโอผมไปได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาอัปเกรดเป็น Youpiker แล้วไง โอเคปะเขาอัปเกรดเป็น Youpiker แล้วนะครับ แต่ถ้าคนไหนที่ยังไม่เป็น Youpiker แล้วก็ยังไม่ได้ใส่รหัส ของคุณห้ามแชร์วิดีโอผมไปให้เด็ดขาด เพราะว่า ในวิดีโอผมมันก็จะมีพวกลิงก์มีพวกอะไรอยู่เห็นไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ย ก็คืออย่าแชร์ไป อันนี้คือผมบอกเลยนะว่าเพราะว่าผมไม่ได้ไม่ได้อยากได้คนของใคร วันนี้อยากเอาเทคนิคมาให้ เพราะว่ามีคนถามผมมากันทุกวันว่าพี่สอนอันนั้นหน่อยสอนอันนี้ให้หน่อยอะไรเงี้ย แล้วผมก็ต้องมานั่งหาวิดีโอแล้วก็ส่งให้ให้ทุกคน ซึ่งซึ่งมันอยู่ในช่อง YouTube ที่ผมสอนมาอยู่แล้ว แล้วผมสอนเอาไว้เนี่ยเยอะมากนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด วิดีโอ อ่ะหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด วิดีโอเกี่ยวกับ อ่า Youpik เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆเข้ามานั่งไล่ดูเลยครับ ทีละอัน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 เปิดนั่งไล่ดูเลยอ่ะไม่รู้จักหัวข้อนี้ก็กดเข้าไปครับ มันก็จะมี playlist ขึ้นมาให้แบบนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะมี playlist ขึ้นมาให้แบบนี้ แล้วเราก็ไปนั่งไล่ดูว่าอันไหนที่เราไม่รู้นะครับ หรือว่าบางท่านเข้ามาแล้ว กดแบบนี้ก็อาจจะแบบเอ้ย มันมันจะต้องนั่งมันเล็กมันดูไม่ออกก็อาจจะมานั่งคลิกขวาคลิกขวาเนี่ยนะครับคลิกเอาเมาส์คลิกขวาแล้วก็กดออกไป มันก็จะขึ้นหน้าใหม่มา วิธีการเรียนรู้ออนไลน์ที่ดีที่สุดนะครับ ผมบอกเลยว่าให้คุณนะครับ เรียนรู้นะครับ จาก เปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมาหนึ่งเครื่อง แล้วเปิดมือถือ ขึ้นมาหนึ่งเครื่องแล้วทำตาม โอเคไหมครับ เปิดมือถือขึ้นมาแล้วทำตาม เปิดคอมแล้วทำตามเลยนะครับ ไม่ต้องไป อะไรมากมาย คือคุณอยากทำแล้ว คุณอยากมีเงินแล้วอยากสร้างรายได้แล้วครับ พยายามอยากคิดอยากอย่าอยากคิดเยอะ อ่าอยากคิดเยอะ ศึกษาเยอะๆเรียนรู้เยอะๆแล้วทำเยอะๆครับ แล้วเอาเทคนิคของแต่ละคนมารวบรวมอ่ะโค้ชทีมงานคุณสอนอีกแบบหนึ่งคุณก็ลองทำทีมงานอีก คือหาเรียนรู้อย่างผมเนี่ยผมบอกเลยว่าผมเนี่ยสมัครตรงกับ Youpik นะฮะพอสมัครตรงกับ Youpik เนี่ยไม่มีไม่มีเทรนเนอร์ไม่มีคนสอนนะเพราะว่า Youpik เขาก็ไม่รู้หรอกยิ่งโดยเฉพาะถ้า Youpik อ่าถ้าถ้าเราเนี่ยเป็นแค่ Youpiker ธรรมดาเนี่ย เขาจะ แทบบางคนไม่ได้ติดต่อหาเราหรอกครับเพราะว่าอะไรเรายังไม่ได้เป็นซูเปอร์ไง ลองเป็นยูซูเปอร์ Youpiker ดิแล้วคุณอยู่ใน ไอ ดี ของ Youpik เป็นผู้แนะนำอ่ะเขาก็จะติดต่อหาคุณ อ่าหรือว่าเขาเห็นว่าเอ้ยพอคนนี้สมัครเสร็จแล้วเริ่มมีทีมงานเนี่ยเขาจะติดต่อหาคุณนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณสมัครเสร็จแล้ว เขาไม่ได้ติดต่อนะเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าคือคุณคือใครและจะติดต่อยังไง โอเคไหมครับแล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไรเข้ามาดูในนี้ให้หมดเพราะว่าวิดีโอเนี่ยมันจะไล่เรียงนะครับตามลำดับของยอดการวิวยอดการดูคุณก็นั่งไล่ดูไปเรื่อยๆเลยให้ครบให้หมด ให้ครบให้หมดนะครับเนี่ยการอัปเกรดการสมัครเนี่ยการสมัครผ่าน เฟซบุ๊กสมัครยังไงนะครับการแชร์พวก Youpiker อ่า Youpik Choice ทำยังไงอ่ะแผนการตลาดของ Youpik เป็นยังไงเนี่ยนะครับผมรวบรวมไว้ในนี้หมดอ่ะการทำ dropship อ่าให้กับลูกค้าเนี่ยทำยังไงนะครับเห็นไหมก็จะมีบอกให้หมดเนี่ยอ่ะการ การแชร์สินค้ายังไงให้ได้ เงินอ่าให้ได้เงินเอาง่ายๆนะครับแล้วก็ เรื่องของการแชร์หรือว่าการดูลิงก์ส่วนตัวของตัวเราเองแล้วก็เพื่อจะเอาไปแชร์ การทำ คิว อาร์ Code เนี่ยนะวิธีสมัครผ่านมือถือเห็นไหมครับมีหมดเลย เนี่ยนะครับ การสมัคร ไลน์ โอ เอ เห็นไหมครับ ไลน์ โอ เอ การสร้างเพจนะครับการ ขายของใน ไอ จี เห็นไหมครับมีเยอะนะผมมีหมดเลยการขายของใน Marketplace ใน Twitter เห็นไหมครับ อ่าเจ็ดขั้นตอนทำ dropship กับ อ่า Shopee อย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมลืมรหัสผ่านทำยังไงตรวจสอบว่าใครคือทีมงานของเราเห็นไหมก็มีหมดอยู่ในนี้ แล้วก็มาดูว่าระบบต่างๆของ Youpik เป็นแบ่งออกเป็นยังไงอ่าวิธีเช็คว่าใครคือเราเนี่ยสมัครผ่านใครไหมนี่ก็มีวิธีการซื้อแบบผ่อนชำระนะครับก็มีมีเอาง่ายๆผมมองว่า ผมสอนไม่ครบหมดแล้วครับที่เหลือคือคุณ ไป ไปเปิดฟังแล้วก็หยิบหยิบเอามาอ่านแล้วกันหยิบมาดูเนี่ยมันก็จะมีหมดอ่ะนะครับอันนี้ก็เอามาฝากให้กับเพื่อนๆชาว Youpik ทุกท่านเลยแล้วกันดูได้ฟรีนะครับขออย่างนี้ครับฝากช่วยกด Subscribe ช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอดีๆแบบนี้ออกมาให้กับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวก็จะมีวิดีโอของ Youpik อีกออกมาเรื่อยๆแต่ว่าพอดีผมเองเนี่ยทำแอปพลิเคชันหลายตัวเนาะนะครับก็จะสลับกันทำไปเรื่อยๆเนาะต้องบอกประมาณแบบนี้แล้วกันนะครับก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยที่เข้ามามีรายได้นะครับแล้วก็ท่านใดที่เข้ามาแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองสมัครผ่านใครนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญเราไม่รู้ว่าเราสมัครผ่านใครให้เรามาจิ้มพอเราเข้ามาในแอปนะครับจิ้มตรงคำว่า Youpikker ตรงนี้นะครับ พอเราจิ้มเข้ามาแล้วเนี่ยพอเราอัปเกรดแล้ว พอเราอัปเกรดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับให้เรามากดตรงคำว่า Mentor นะครับเราจะรู้ว่าเราเนี่ยอัปเกรดผ่านใคร นะครับถ้าเขาตั้งระบบเอาไว้ให้ติดต่อเนี่ยเราก็จะรู้ว่าไอ้คนนี้เราจะต้องติดต่อหาเขา นะครับติดต่อหาเขาอ่าโอเคไหม นะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญมากเลยนะครับที่เราจำเป็นจะต้องรู้นะครับก็ฝากเอาไว้สำหรับชาว Youpik ที่ตอนนี้กำลัง เมามันกับการจัดโปรโมชั่นก็คือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนาะสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วสนใจอยากลองอยากลุยอยากหารายได้เสริมกับ Youpik แล้วยังไม่มีทีมงาน ก็สามารถทักทายกันเข้ามาได้นะครับสำหรับท่านที่มีทีมงานแล้วนะครับ เริ่มเติบโตแล้วก็เอาเทคนิคที่ผมสอนไปใช้แล้วก็เรียนรู้เพิ่ม นะครับเรียนรู้เพิ่มแล้วก็สร้างยอดขายสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับตัวคุณเองนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆกับ Youpik อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ โอเคครับแล้วเจอกันในต่อไปสวัสดีครับ